เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราเลือก A แล้วกันนะครับ อ่า
じゃんけんじゃんけんぽんすこ。じゃんけんぽんすこ。じゃんぽんすこ。
อันนี้เราแพ้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราเล่นใหม่นะครับ
景品を選択してください。
เราเลือก A เหมือนเดิมนะครับ
じゃんけんじゃんけんぽん。やっぴー。あたり。
อันนี้เราได้แล้วนะครับ นี่ครั้งเดียวเราก็ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเขาก็จะตกลงมานะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเขาก็ตกลงมา นี่เขาก็จะตกลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เราก็ล้วงได้เลย นี่ครับที่เราได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะบอกว่าเราเล่นครั้งหนึ่งอ่ะเขามีให้เราสามครั้งให้เราชนะเขาครั้งเดียวก็ได้นะครับ คือครั้งเดียวเราก็จะได้ละ อันนี้พ่อค้าขอแก้ข้อมูลนิดนึงนะครับ มีโอกาสให้เราเล่นได้สามครั้งนะครับ ขอให้เราชนะเขาหนึ่งในสามนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็จะได้ละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ